โอ้โห สวัสดีที่น้ำตกตาดฟานพี่น้องครับ ป๊าดผมมานี่หลายครั้งแล้วพี่น้อง แต่มาทุกครั้งมันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงก็คือความงามนี่ก็คือยิ่งสวยยิ่งสวยยิ่งสวยกิ่งงดงามครับพี่น้องครับป๊าดคำว่าตุกประมาณตึก100 ชั้นบ่คือตึก40 ชั้น20 ชั้น เออพี่น้องครับ งดงามยิ่งเหลือเมื่อได้มายนนะครับนี่หวังแขวนสลิงนะพี่น้องแต่เขาบอกกล้าไป เนาะมาได้บ้าซุกบ้าหน่อย
สวัสดีครับ
นะฮะสุดยอดเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับโอ้โหเดี๋ยวรีบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัน พี่น้องครับผมสิ
ถ้าไอ้คนสลิงเด้คือมวน <laughs> โหนไปนั่นโหนไปหัน ขึ้นนั่นโหนมาพี่
โอ้
เห็นถูกมั้ย
สบายดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับเสียน้อยบ่าวลาวเมืองลาวนะครับผม น้อยบ่าวหน่อยบางโคนนะครับผม พี่น้องครับบรรยากาศครับโอ้โห สุดยอดมากเลย เก็บก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวผมสิเก็บกัน
นะฮะ สุดยอดพี่น้องที่นี่ เย็นสบายครับเย็นสบายเลยนะ
เป็นยังนี่ครับ
อาบน้ำตัว ตั้งไหนตั้งถามมัน เดี๋ยวไม่ถามเนี่ย มันจ่าได้บนนี่
เสียวเสียว
ไปหน้าพี่น้องที่เราต้องอยู่ที่นี่
ไหนครับ
ผมหักพี่น้องมึงเนี่ย
<laughs>
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบาหน่อยมาบ่คือเดี๋ยวเบาสุก
อ่ะมาหน่อย
บ่อ่าน
ต้องอ่านให้มาหน่อยอ่านเม่นหน่อย
ข้ามาอุบลวันไหนครับพี่เป็นไหม พรุ่งนี้นะครับสวยงามมากจ้า
น้ำตกตาดฟาน
คนไทยมาเที่ยวหลายหลายพอยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง นี่แหละน้ำตกตาดฟาน
สวยงามมาก
ผมมาหลายรอบแล้วเลย ถ้าสถิติตามกับผ้ามาแล้วครับ
ไอ้สาธิตละมานี่วะเนี่ยโอ้
ถ้าเราบอกแล้วเราสาธิต50จ้างผม10,000ไอ้โขนสลิงจ้างที่ไหนบอกม้วนตัวว่า
ว่า
คุย ขอบคุณบักรวย
โอ้ย
มันยากความสูงมันสั่นเลย นะฮะ
โอ้ยเพิ่นมาไปเที่ยวสารวันเนี่ยไอ้เคยไปว่าสารวัน
สารวันเตี่ยลง
เยอะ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 
แข็งสารวัน
แข็งสารวัน
พี่น้องมาได้เมืองผีมาได้ไม่ยินดี
โอเค
ไม่ต้องเขาขุด เขาจะพิเศษ
กระบะเก่งไหน
บรรยากาศดีเด้ จองสองบ่าวจ้า งามคักพ่อแม่พี่น้อง เอาข้าวเหนียวมานำบ่ <laughs> ข้าวเหนียวมานำบ่ <laughs> เอาบ่แล้วครับว่า
ใครละบ่หน่อยบ่
ไผ เขาเจ้าเม้นในนี้แหละ ฮอดไวแท้อ้าย โอ้ย สาวเบบีที่ไปซื้ออันนี้นำเพิ่นเมื่อกี้นี่ แม่น
เบบี้ เบบี้ มื้อหน้าอ้ายสิไปยามใหม่เด้อหล่าเด้อ เดี๋ยวมีโอกาส แม่น ผมจะไปหาน้องใหม่ ไปกินกล้วยปิ้งกับแซ่บนำเพิ่นคือเก่า
<laughs> ยายมันเห็น
ประทับใจทั้งเมืองปากซ่องพี่น้องครับ อากาศเย็นแฮง บ่คือบานเฮา ทั้งอุบลตอนนี้ 36 องศาเด้ 36 องศา แต่ว่าทั้งพี้มัน 23 องศา ห่างกันอยู่ประมาณ 10 พี่น้อง อุณหภูมิมันแตกต่างกัน ผมไปนั่งกินข้าวจนผมตันดังอยู่ได้ที่นี่นะ บรรยากาศได้มากๆ เลย
เย็นหลายเนาะ
ต่อตาดเยืองเลยเด้อ เพิ่นว่า
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเข้ากันพี่น้อง นี่ครับ
นี่ สวัสดีเด้อ แม่ โอ้ มาแต่เมืองชนะสมบูรณ์บ่
ที่ได้เห็นตัวจริง
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ ขอบคุณหลายครับ ดีใจครับ ดีใจ โอ้ ม่วนซื่นนำบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศของความสวยของน้ำตกตาดฟาน
กลับอุบลมื้ออื่นเด้อ อ้ายเพิ่นว่า มื้ออื่น
แม่นครับ กะเที่ยวมื้อใดบ้าง มาเล่นแต่เพิ่งได้มา หลังจากที่ประเทศเปิดเพิ่งได้มาเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มาบ่อยอยู่ครับ
เอ้ย ถ่ายรูปไปเด้
นะครับ
ครับ คนดัง
อยากไปเที่ยวต้องทำยังไง ข้ามมาเด้อ เด้อ นี่ FC
ครับ อ้าย ครับ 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 ครับ
FC ฝั่งลาวได้นี่พี่น้อง
แม่นตกบ่ครับ
เห็นอยู่ อันนั้นนะ กับแม่แดงแน่ ครับ แต่กับมือปราบแน่
โอ้ มื้ออื่นนี่ก็สิได้กลับไปว่าวันเกิดพี่ครับ มื้ออื่นครับ
โอ้ เออ มือปราบเหรอ
แม่นครับ งานใหญ่แฮงเลย ครับ
ตะกี้ผมไปอุบลบ่อยเลย บ่ได้ค่อยไปแหละ เพราะว่า
สบายดี 357 คนเด้อ สบายดี สบายดี สวัสดีครับ
ครับ
เงินข่อยมันหาย เงินแต่มันหน่อย
ธนาคารมันจะขึ้นเหรอครับ เริ่มเปิดมาเข้าน้ำเงิน
ตะกี้นี่ 10,000 มันก็มีแต่ 2 ล้านเนาะ
ครับ แม่นครับ
บัดนี้มัน
10,000 5 ล้านล่ะ ผมแลกว่า 5 ล้าน 3 ผมแลกกับว่านี่ 20,000 ได้เงิน 10 ล้าน 6
ใช่เนาะ เอ้า อ่านมือว่าทัน อย่าลืมไปหาน้องพุทธสอน เซียงเพ้ว คนดังเมืองลาวอะ บ่าวน้อยข่อยติดตามเจ้าอยู่เด้อ อ๋อ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจเด้อที่มาอุดหนุน <laughs> ครั้งหน้าสิไปอุดหนุนใหม่เด้อ สาวเบบี้
เพิ่นแสดงครับแม่แดง
อ้ายเพิ่นยังคาพักกับ FC อยู่เนาะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
โอเค
บรรยากาศธรรมชาติ
แม่แขกบอก
แม่
แม่แขก
ตาดฟานเนาะพี่น้อง
แม่แขกบอก
เซี่ยวแม่เซี่ยวแม่แขกเป็นเอื้อยเฮา
โอ้
แล้วแม่แดงมักมานอนเฮือนเอื้อยเฮา
ครับ
แม่ไร่นี่
งวดก่อนเนี่ยผมพาแม่มาแล้วก็มาให้แม่แขก
ค่าเงินเท่าไหร่ครับตอนนี้
จริง
1,000 ตกอยู่เป็นเงินกีบลาวเฮาก็ประมาณ 530,000 กีบเนาะ 530,000 กีบเด้อ
กันหรอครับ
แม่แดงน้องแม่ไร่หั่น
ครับครับครับ
อยากไปเที่ยวอยู่ครับแบบนี้
ถ่ายรูปนะ
มาเลย มาเลย
ครับ นี่บ๊อบครับนี่ ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปได้นี่บ่
ต้องจับ
โอเคครับ
ที่จะส่งให้แม่แดงเบิ่ง นะฮะ ลูกสาวแม่แดงครับพี่น้องครับ
บ่
น้องก็ได้ น้องก็ได้
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับ
ได้เลย
แม่แดงเบิ่ง ทักคุยกันตลอดครับแม่แดง
โอ้
ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
<laughs> กลับเลยบ่ กลับเลย
โอ้ ครับ สวัสดีครับ xin chào ครับ Xin chào.
โอ้ คำทักทายเวียดนาม
เคยไปสะพานมือตัวบานาฮิลตะกี้
บ่
บานาฮิลเคยไป พาอาจารย์ปองเนี่ยไปขี่อันกระเช้าอ่ะ 26 นาทีจากพื้นดินถึงบนน่ะ ที่ลงไตน่ะไหน
บ่
ต่อกระเช้า ต่อ ต่อ ต่อไป แต่ไม่ได้ลงกระเช้า
โอ้
สะพานมือบานาฮิลอ่ะ อากาศข้างบนเย็นมาก เหมือนกับอยู่เยอรมันเลย อากาศเหมือนกับยุโรปเลย
บ่ อยู่เวียดนามบ่
เวียดนาม ที่เมืองดานัง
บานาน่า
บานา บานาฮิล
บานาฮิล
สะพานมือไหมล่ะ ที่สะพานมือก่อน สะพานมือ
บานาฮิล
พี่น้องจะทันเมืองทองแล้วเนี่ย
ตอนนี้ 295 คนเด้อ
สวัสดีครับ สวยปะ
สวยมากทุกคน เบิ่งให้เบิ่ง
มีโอกาสจังสิ มีโอกาสจังสิพาพี่น้องไปสัมผัสตาดเยืองต่อเนาะ ใช่ไหม
แม่น ตาดเยืองเฮากายมาแม่นบ่วะ
แม่นบ่
แม่น แม่น เอาต้องครับ
ไป
บรรยากาศดีครับ
เข้าไปกินทุเรียน
ไป
ร้านทุเรียนสาวๆ งามพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทุเรียนเนาะ แม่น พี่น้องเนี่ย คุยกับพี่น้องเนี่ยล่ะ
โอเค เปลี่ยนกล้องนะ
เปลี่ยนกล้องก่อนไปเด้อ ทักทายนะครับ พี่น้องงามบ่ครับ สบายดีพี่น้องเด้อ ทักทายนะฮะ โอ้โห สุดๆ เลยนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันห้างทุเรียนพี่น้องครับ เดินทางครับผม พี่ปัง
ครับ